ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรายวิชางานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับสำหรับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดระบาดนะครับฉะนั้นแล้ว ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับนะเป็นการ ใช้มัลติมิเตอร์แบบ อนาล็อกเหมือนกันนะครับแต่วัดความต้านทานนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้ว เราก็ไปเรียนรู้กันเลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับครูสุวัชสอนปราบครับวันนี้ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับหรือว่าสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือพื้นฐานสำหรับงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โดยวันนี้นะครับหลังจากที่เราวัดแรงดันไฟฟ้าไปแล้วนะครับ อีกย่านวัดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องใช้ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนั่นก็คือนะครับ ย่านวัดความต้านทานครับ โดนย่านวัดความต้านทานนะครับก็จะอยู่ ตรงนี้ครับ ตรงโอห์มตรงนี้ครับจะมีสัญลักษณ์โอห์มนะครับ ตัวจริงจะเป็นยังไงมาดูนะครับสัญลักษณ์โอห์มครับเห็นไหมครับ ตรง ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์โอห์มก็จะมีคูณ หนึ่งคูณสิบคูณหนึ่งร้อยแล้วก็ หนึ่งเค แล้วก็คูณ สิบเค ครับ K คือ หนึ่งพัน นะครับหรือว่ากิโลนั่นเองส่วนย่านวัดนะก็รู้ไปแล้วนะครับเวลาปรับก็หมุนมานะมีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับส่วนสเกลนะครับสเกลก็จะอยู่ด้านบนนะครับสังเกตว่าสเกลอยู่ด้านบนนะครับ เลขศูนย์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะแตกต่างจากแรงดันไฟฟ้านะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปวัดนะครับทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะไปวัดย่านวัดโอห์มทุกครั้งนะครับอันดับแรกเลยนะครับ สมมติว่าคุณครูตั้งนะครับตั้งคูณหนึ่งครับ ตั้งเสร็จปุ๊บเข็มทั้งสองอันเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งสองเส้นเนี่ยครับ เอามาแตะกันก่อนครับเพื่อเช็คสถานะครับ ว่าเวลาที่เราจะอ่านเนี่ยเข็มมันตรงไหมนะครับแล้วก็ปรับมาตรงนี้ครับ ปรับให้ตรงอะไรครับ ปรับให้เข็มเนี่ยตรงเลขศูนย์ตรงเลขศูนย์ตรงนี้ ทุกครั้งนะครับ เมื่อเปลี่ยนย่านวัดทุกครั้ง อย่าลืมนะครับต้องเอา เข็มมาแตะกันก่อนนะครับเขาเรียกว่าการ zero โอห์มนะครับนั่นคือการตั้งศูนย์โอห์มนั่นเองนะครับอย่าลืมให้ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับจากนั้น เราก็ไปจิ้มตรงที่มีความต้านทานนั่นเองนะครับจากนั้น วิธีการอ่านครับง่ายๆครับ เมื่อเราอ่านได้เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเราอ่านได้ห้าข้างบนตัวนี้นะครับห้าข้างบนตัวนี้ ให้เรานำมาคูณกับ อะไรครับคูณกับ ไม่โฟกัสโฟกัสแล้วครับ สมมติเราอ่านได้ห้าใช่ไหมครับ เราตั้งอะไรครับตอนนี้เราตั้งอยู่ที่คูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งก็จะเป็นห้าใช่ไหมครับก็ตอบห้าโอห์มประมาณนี้นะครับ เราจะไปดูนะครับในเรื่องของทฤษฎีก่อนอันนี้คือปฏิบัติคร่าวๆนะครับ หน้างานก็จะประมาณนี้ครับเรามาดู ในทฤษฎีนะครับวิธีการอ่านอ่านอย่างไรนะครับ อ่าสเกลมาแล้วครับสเกลตัวนี้เราก็เขียนใส่สมุดไว้ได้เลยนะครับเราจะได้ไม่ลืมนะครับ วิธีการอ่านความต้านทานครับง่ายๆครับมาดูเลยครับแต่ละช่วงนะครับสังเกตว่าสเกลนะครับแบบนี้จะเป็นสเกลแบบ ไม่เป็นเชิงเส้นหรือว่า non-linear นั่นเองนะครับ จะแตกต่างจากการวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยครับแต่ละช่วงนะครับแต่ละช่วงเนี่ยจะมี ค่าไม่เท่ากันนะครับโดยอย่าลืมนะครับตัวหนังสือสีแดงๆนี่นะครับคุณครูทำไว้ให้นะครับ ก่อนการวัดทุกครั้งนะครับ จะต้องปรับมัลติมิเตอร์ศูนย์โอห์มก่อนทุกครั้งนะครับ เมื่อ เราวัดเสร็จนะครับให้เรานำมาคูณกับย่านวัดที่ตั้งไว้ก็จะได้ค่าความต้านทานตามที่เราวัดนั่นเองครับ เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าปึ๊บขยายแล้วนะครับ ยกตัวอย่างครับ ก่อนที่เราจะไปคูณนะครับอันดับแรกเราต้องอ่านให้เป็นก่อนนะครับ ยกตัวอย่างครับ ช่วงนี้ครับศูนย์ถึงสองนี่ครับขีดละเท่าไหร่ครับ ขีดละ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับเราก็นับไปครับดูตัวเลขแล้วก็นับเพิ่มไปครับ ตัวอย่างคุณครูก็มีให้นะครับทำสรุปไว้ให้แล้วด้านขวามือนะครับ วิธีการทดสอบครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับเราจะทดสอบไปเลยนะครับ ตรงนี้อยู่ระหว่างสองถึงสามใช่ไหมครับสองถึงห้าใช่ไหมครับเราก็มาดูครับมันอยู่ระหว่างสองถึงห้าถึงสิบนี่เองมันอยู่ช่วงเดียวกันนี่ ขีดละ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับเราก็นับไปครับสอง สองจุดห้า แล้วก็ สาม สามโอห์มครับตอบสามโอห์มนะครับถ้าเราตั้งคูณหนึ่งนะครับ ถ้าเราตั้งคูณหนึ่งก็ตอบสามโอห์มนะครับถ้าเราตั้งคูณสิบก็จะเป็นสามสิบโอห์มนั่นเองครับ ประมาณนี้ครับ แต่ละช่วงจะไม่เท่ากันครับยกตัวอย่างอีกช่วงหนึ่งครับช่วงสิบถึงยี่สิบครับสิบถึงยี่สิบเขาบอกว่าขีดละขีดละหนึ่งใช่ไหมครับเราก็นับไปครับ สมมติว่าเข็มชี้ตรงนี้นะครับเราก็นับไปสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่าตรงนี้สิบหกใช่ไหมครับตอบสิบหกโอห์มครับ ง่ายไหมครับ ประมาณนี้ครับนะอันนี้จะง่ายกว่าการวัดแรงดันไฟฟ้านะครับนะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งครับเพื่อความแม่นๆนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับ สมมติว่า เข็มครับมันชี้ตรงนี้ครับเข็มชี้ตรงนี้นะครับเราวัดความต้านทานแล้วเข็มมันชี้ตรงนี้ครับ เราก็มาดูว่ามันอยู่ในช่วงไหนครับอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงห้าสิบใช่ไหมครับขีดละสองนะครับแล้วก็นับไปเลยครับ สามสิบสาม สอง สาม สี่ สามสิบหกตอบสามสิบหกโอห์มนะครับ ประมาณนี้ครับ ง่ายไหมครับ อ่าต่อไปเรามาทำแบบทดสอบกันเลยครับนะเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างตัวอย่างก็มีนะครับตัวอย่าง ตั้งย่านวัดหนึ่งคูณหนึ่งร้อยครับคูณหนึ่งร้อยนะครับอ่านได้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่านได้สิบเจ็ดใช่ไหมครับสิบเจ็ดคูณ สิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อยใช่ไหมครับวิธีง่ายๆถ้าเราคูณไม่คล่องนะครับ มันมีศูนย์กี่ตัวเราก็ยกมาใส่ได้เลยครับนะก็จะเป็นสิบเจ็ด ศูนย์ สองตัว นะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอห์มครับ อ่าง่ายไหมครับอ่า มาดูแบบฝึกหัดครับอ่า ให้นักเรียนนะครับกำหนดค่าความต้านทานไฟฟ้าขึ้นมาเองนะครับ ห้าจุดนะครับ จากนั้นก็ฝึก ฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่านแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดนะครับอ่า อ่าดูดูนะครับตัวอย่างครับอ่าจะยกตัวอย่างให้ดูอันนึงนะครับ อ่า เอาสักจุดจุดที่สองแล้วกันนะครับอ่าตัวอย่างก็ วิธีทำนะครับจุดที่สองเขียนจุดที่สองลงไปครับตรงนี้นะครับจุดที่สองเราดูจุดที่สองอย่างเดียวนะครับ จุดที่สองอ่านได้สิบเท่าไหร่ครับสิบสองนะครับเขียนสิบสองคูณหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับไปเรื่อยๆครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น สิบสอง เค ใช่ไหมครับอ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เค โอห์มอ่าเสร็จแล้วครับหนึ่งข้อง่ายไหมครับ อ่าถ้าง่ายก็ลองฝึกทบทวนแล้วก็ฝึกทำแบบทดสอบดูนะครับ ห้าจุดนะครับ สิบคะแนนนะครับ สำหรับการ วัดความต้านทานนะครับ สำหรับความการวัดความต้านทานหรือการวัดค่าความต้านทานนะครับโดยใช้มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับก็ ฝากถามฝาก มาทาง inbox ที่เพจของคุณครูได้เลยนะครับนะ หรือว่าทักมาที่ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับคุณครูพร้อมที่จะให้คำแนะนำทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ